สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา Scientists นักวิทย์ตัวน้อย วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับองค์ประกอบของวิทยาศาสตร์ Process of Science กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เป็นวิธีการและขั้นตอนที่ใช้ในการหาความรู้อย่างเป็นระบบ นักวิทยาศาสตร์จึงให้ความสนใจในการแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมาก การสอนวิทยาศาสตร์จึงสามารถทำให้เด็กได้ฝึกฝนและนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง เพราะวิทยาศาสตร์เป็นการหาคำตอบที่มีเหตุผลทำให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรงค่ะ โดยแบ่งออกเป็น สาม ประเภท คือ หนึ่ง วิธีการทางวิทยาศาสตร์ สอง กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และ สาม เจตคติทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ Scientist นักวิทย์ตัวน้อยของเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ โดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์เป็นหัวใจหลักของการค้นคว้า มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอน คือ
หนึ่ง การสังเกต เป็นจุดเริ่มต้นและเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การสังเกตเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาหรือข้อสงสัย นำไปสู่การหาคำตอบหรือความรู้ต่างๆ การสังเกตบ่อยๆ จะทำให้สามารถสังเกตได้เร็วขึ้น มีความชำนาญในการหาข้อมูลที่จะใช้หาคำตอบได้ สอง การตั้งสมมุติฐาน เป็นการกำหนดตัวแปร การคาดเดาคำตอบของปัญหาอย่างมีเหตุผล โดยอาศัยข้อมูลจากการสังเกตหรือข้อมูลต่างๆ สมมุติฐานที่ดีจะต้องเข้าใจง่ายตรวจสอบได้อยู่ในขอบเขตของข้อเท็จจริง ซึ่งคำตอบของสมมุติฐานนั้นอาจผิดหรือถูกก็ได้ ดังนั้นจึงมีสมมุติฐานไว้หลายๆรูปแบบ และไม่ด่วนสรุปเองว่าสมมุติฐานนั้นถูกต้อง จนกว่าจะตรวจสอบเองได้ค่ะ
สาม การทดลองและรวบรวมข้อมูล เป็นการทดสอบเพื่อค้นหาความจริง หรือพิสูจน์ความจริงตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ และรวบรวมข้อมูลนั้นอย่างเป็นระบบ โดยมีวิธีเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการตรวจสอบสมมติฐาน โดยการทดสอบนั้นมีสองวิธีคือ หนึ่ง การสังเกตและรวบรวมข้อเท็จจริง สอง การทดลอง ในการทดลองนั้นจะต้องมีการควบคุมปัจจัยที่มีผลต่อการทดลอง หรือเรียกว่าตัวแปร ตัวแปรแบ่งออกเป็นสามชนิดคือ หนึ่ง ตัวแปรต้น คือตัวแปรที่ต้องการศึกษา สอง ตัวแปรตาม คือผลที่เกิดขึ้นหรือเปลี่ยนไปตามตัวแปรต้น สาม ตัวแปรควบคุม สิ่งที่ต้องควบคุมเพื่อไม่ให้ผลการทดลองคลาดเคลื่อน สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล เป็นการนำข้อมูลที่ได้จากการทดลอง มาวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ของข้อเท็จจริงต่างๆ
ห้า การสรุปผลเป็นการสรุปผลการทดลองโดยอาศัยข้อมูลและขั้นตอนการวิเครา เบื้องต้นค่ะ และก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ บอกเลยนะคะว่าทั้ง ห้า ขั้นตอนสามารถพบเห็นและนำไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับพวกเราใหม่ในรายการ Scientist นักวิทย์ตัวน้อย สวัสดีค่ะ